ผมเกิดมาบนโลกนี้ เพื่อเธอคนนั้นเพียงคนเดียว โดยแลกกับชีวิตบนโลกใหม่ และสรรพสิ่งทั้งปวง ที่ผมควรจะได้รับ เธอรวบรวมเศษเหล็กจากทุกหนแห่ง เพื่อสร้างร่างกายนี้ให้ผม ความทรงจำของผมว่างเปล่า ถ้าไม่พยายามก็จะนึกไม่ออก เมื่อก่อนผมเคยอยู่ที่ไหนนะ ผมเคยคิดจะไปที่ไหนนะ
ทำได้ดีมากจ้ะ
ผมไม่สามารถพูดคุยกับเธอได้ แต่ว่านั่นก็คือความอบอุ่นเพียงหนึ่งเดียวที่ผมปรารถนาจากโลกใบนี้ ถึงแม้ร่างกายจากเศษเหล็กนี้ จะไม่รู้สึกถึงความอบอุ่นเลยก็ตาม
透き通る夢を見ていた。柔らかい永遠、風のようなかすかな声が高い空から僕を呼んでいる。このまま飛び立てばどこにだって行ける。
Clannad
重ねた手と手の中に小さな未来が見えたら、光の中揺らめいた言葉も思いも全部遥かな君まで残さず伝えてきっと。
ตอนที่ 3อีกครั้งหลังคราบน้ำตา
ยินดีต้อนรับครับ เชอะอะไรกันแกเองเหรอ
โทษทีนะที่ไม่ใช่ลูกค้า
แกได้ทำฉันสับสนอยู่ทุกทีเลยนะ คราวหน้าก็คลานสี่ขาเข้ามากันเลยกันจะได้รู้ว่าเป็นแก
พูดเขาว่าล่ะจากนั้นแล้วเป็นไงมั่ง
ขอบใจที่อุตส่าห์มาแต่เขากำลังนอนอยู่นะให้นางกิสะพักผ่อนไปเถอะแต่บอกไว้ก่อนนะเขาไม่ได้ละเมอเพ้อเรียกแกเรื่องอะไรทั้งนั้นเลยอย่าเพิ่งมั่นใจไปหน่อยเลยนะ
ก็ไม่ได้ถามเรื่องนั้นสักหน่อย
ถ้าจะละเมอก็คงแบบนี้
รักคุณพ่อที่สุดเลยเท่ระเบิดไปเลยค่ะเหมาะกับสาวงามอย่างคุณแม่ที่สุดเลยอ่ะ
แบบนี้มันน่าอายรู้ไหม
แล้วใครขอให้ทำเล่า
คุณโอคาซากิ
ฮะ
ฮะ
มาเยี่ยมนางอิสะเลยคะเนี่ย
ครับได้ยินมาว่าอาการไม่ค่อยดี
อ๋อไม่หรอกค่ะแค่ตัวรุมๆเท่านั้นเอง เพียงแต่ นางอิสะนะเขาอ่อนแอเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ปีที่แล้วก็ต้องหยุดเรียนไปนาน เพราะฉะนั้นคุณหมอก็เลยแนะนำให้นอนพักอยู่บ้านไปก่อนนะคะ
งั้นเหรอครับ
ยังไงก็ตามถ้าก็อุตส่าห์แบกเขากลับมาเนี่ยก็เลยไม่เป็นอะไรมากต้องขอบใจแกด้วยนะ
คือคนผิดคือผมต่างหาก อ๋อ
ขนมปังของซานาเอะรับไปดิ
เอ๋ย
เอาเถอะนะรับไปซะแทนคำขอบคุณกันล่ะ
ผมไม่ได้มาเพื่อทวงคำขอบคุณนะ
จะเกรงใจไปทำไมยังไงพวกนี้ก็ขายไม่ออกอยู่ดีนั่นแหละ
ขนมปังของฉันขนมปังของฉัน ขนมปังของฉันเป็นตัวของร้านเราใช่ไหมคะ
ฉันชอบสุดๆเลยต่างหากเรา
เอาเถอะรั่วได้แบบนั้นคงไม่น่าห่วงแล้วล่ะ
ขอโทษนะคะพนักงานไปไหนคะ
เมื่อกี้เพิ่งออกไปข้างนอกนะครับ ถ้าไม่รังเกียจนี่ครับ
เออจะดีเหรอคะ
ครับผมเองก็ได้มาฟรีเหมือนกัน
งั้นขอรับไว้นะคะ ฝากขอบคุณคุณซานาเอะกับสามีด้วยนะคะ
เป็นคนที่สวยจริงๆ ตัวเองก็ไม่สบายอยู่แล้วอย่างงี่เง่าเอ้ย
นี่นาย นี่นายนะ
ฮะ
นายนั่นแหละเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
ลองดูรอยนี่หน่อยสิ เครื่องมือบ้าเนี่ยมันต้องใส่เลยเป็นแบบนี้น่ะนายน่ะช่วยเป็นพยานให้หน่อยนะ
พยานเหรอ
ทำตัวแบบนี้ไม่เป็นลูกผู้ชายซะเลยนะ
ถ้าฉันไม่มีพยานนายก็หนีพอดีนะสิ
ก็บอกไปแล้วนี่ว่าผมไม่ได้ทำอะไรตกนะถ้าผมทำตกจริงๆก็จะไม่ปฏิเสธเลย
ใครมันจะไม่เชื่อฟะ
ถ้าคุณอยากได้ค่าซ่อมผมก็จะจ่ายกันแล้วกัน
แปลว่ายอมรับแล้วสิ
เปล่าผมแค่อยากให้คุณลองคิดในมุมกลับกันว่าคำพูดของช่างไฟในตอนนั้นเป็นสัตย์จริงหรือว่าคำลวงณสถานที่ซึ่งหัวใจผ่อนคลายที่สุด ใช่แล้วข้างกายคนที่คุณรักยังไงล่ะ
ไอ้หมอนี่น่ะมันเต็มหรือเปล่าเนี่ย
คือผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน
ชีวิตคนเราต้องเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางครั้งก็คิดระแวงคนรอบข้างแต่ว่าถ้าหากเราไม่เชื่อในสิ่งใดเลยก็เท่ากับว่าเราไม่สามารถสัมผัสความรักจากผู้อื่นได้ คุณสามารถทนเศร้าอยู่เพียงลำพังได้เหรอ มีชีวิตอยู่ไปวันๆหรือเปล่าหัวเราะออกมาจากใจได้หรือเปล่า
เอองั้นมั้ง
งั้นเหรอ
เออ
ถ้างั้นคุณคงเป็นคนที่ถูกรักแล้วล่ะ
เอ๋ย
จงมีชีวิตอย่างเข้มแข็งเพื่อรักษาความรักนั้นไว้เถอะ
คนบ้าอะไรเพ้อเรื่องน้ำเน่าได้เป็นคงเป็นแคว นี่คุณครับ
ฮะ
นี่มันแมวนะ
แมวเหรอ
ลองมองจากมุมนี้สิเห็นไหม
อ๋อจริงด้วยอ่ะเออ
แมวคงกระโดดลงจากกำแพงก็เลยบุบลงไปแน่ๆเชื่อสิ
เออเออ
ขอบใจมากนะไม่ได้นายฉันคงแย่
ไม่หรอกครับผมก็พูดไปตามที่เห็นเท่านั้นน่ะ
ฉันอยากตอบแทนนายอย่างเป็นทางการไว้ว่างๆก็โทรมาแล้วกัน
แล้วหมอนั่นมันว่ายังไงบ้างอะ
คุณมีชีวิตอยู่ลำพังหรือเปล่ามั่งละคุณยิ้มมาจากหัวใจหรือเปล่ามั่งละแล้วก็มีอีกบานเบอะ
พิธีกรในตำนานนี่นาหรือว่าหมอนี่คือโยชิโนะยูสุเกะตัวจริง
นายรู้จักเหรอ
ยิ่งกว่ารู้จักซะอีกเคยเป็นศิลปินระดับตำนานเลยนะออกอัลบั้มตั้งเยอะแถมขายดีสุดๆซะด้วยอ่ะ
เอาจริงดิ
พอวางมือก็หายตัวไปไม่คิดเลยว่าจะโผล่แถวนี้ น้องสาวฉันทำเทปรวมเพลงฮิตไว้ให้ด้วยอะจะลองฟังไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อนนี่นายมีน้องสาวด้วยเหรอ
มีสินี่ฉันไม่เคยบอกเหรอ
น้องสาวของซูโนฮาร่าเหรอ คงจะ น่าประมาณนี้แน่ๆเลย โยชิโนะยูสุเกะเหรอ
โอคาซากิโอคาซากิฟังอยู่หรือเปล่าโอคาซากิ
อ๋ออ๋อว่าไง
เรื่องสคังามิโทโมโยะไงล่ะฉันลองมาคิดคิดดู ยายนั่นน่ะอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้อะ
เอ๋
ผู้หญิงมันจะไปเก่งกว่าผู้ชายได้ยังไงกันเล่ามันจะต้องแปลงโฉมมาแหกตาประชาชีแน่ๆเลยล่ะ
นี่จริงจังใช่ไหมเนี่ย
พรุ่งนี้จะพิสูจน์ให้ดูว่าจริงๆยายนั่นน่ะมีช้างน้อย
ในตอนนั้นเองซูโนฮาร่าไม่ได้สำเนียกเลย ว่าได้เดินทางไปสู่เส้นทางแห่งความโรคจิตซะแล้ว
ฉันได้ยินนะเฟ้ย ฮะ
คราวนี้อะไรอีกล่ะ
วันนี้น่ะฉันไม่ได้คิดจะมาหาเรื่องหรอกแค่จะมาคุยด้วยนิดหน่อยอะนะ
ยังไงก็ช่วยฟังมันหน่อยนะ
คือเมื่อเช้าน่ะฉันตื่นสายแย่จริงๆเลย
ดูบุคลิกนายเปลี่ยนไปนะ
และจากนั้นนะฉันก็ตั้งใจจะโกนหนวดละแต่จู่ๆใบมีดก็ดันหักมาเจ็บสุดๆเลยล่ะ
งั้นเหรอ
เพราะฉะนั้นโทษนะขอยืมที่โกนหนวดของเธอหน่อยสิ
ทำไมฉันต้องให้นายยืมด้วยล่ะ
สำเร็จแล้วก็จะได้นายก็ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินนะแต่
จะตื่นเต้นไปทำไม
เมื่อกี้เธอบอกว่าทำไมต้องให้ยืมใช่ไหมล่ะก็แปลว่าเธอมีที่โกนหนวดอยู่กับตัวซึ่งก็แปลว่า
ฉันไม่ได้มีสักหน่อย
อะ
ที่ฉันถามว่าทำไม หมายถึงทำไมฉันต้องให้นายยืมของใช้ส่วนตัวของฉันด้วยต่างหากเล่า และยิ่งกว่านั้น
และยิ่งกว่านั้น
เอาเรื่องแบบนั้นมาพูดกับผู้หญิงได้ยังไง
เยอะ
นี่
เยอะ กะจะฆ่าเลยล่ะ
ฉันไปละ
หืม
ดีใจที่สุดเลย ที่รวบรวมความกล้าโบกมือทักทายไปได้ ฉันทำร้ายจิตใจของคุณโอคาซากิขนาดนั้นเธอคิดว่าคุณอาจจะโกรธฉันไปตลอดก็ได้น่ะ
เป็นฉันต่างหากที่ต้องขอโทษ จริงๆ
ขอโทษนะฉันโล่งอกแล้ว ฉันเนี่ยมันบ้าจริงๆเลยนะคะ
อืม อ๋อ เธอน่ะอาจจะเป็นคนบ้าก็ได้ แล้วมันผิดตรงไหนล่ะ
อย่างนั้นเหรอคะ
เพราะฉันเองก็เหมือนกัน รู้สึกไม่ต่างจากเธอ ต้องคอยหนีพวกคนเล่ห์เยอะไม่ก็พวกหาแต่ประโยชน์ใส่ตัวให้ไกลแสนไกล บางเรื่องอาจจะหนักหนาสาหัส แต่ถ้าเธอต้องร้องไห้คนเดียวก็เรียกฉันได้นะ
เอ๊ะ
เออเปล่า ยังไงฉันก็ว่างอยู่แล้ว ถ้าได้อยู่กับเธอฉันคงหายเบื่อได้มั่งอะ
เข้าใจแล้วล่ะค่ะถ้าอยากร้องไห้เมื่อไหร่แล้วจะเรียกนะ เอ๊ะ
ทำบ้าอะไรของเธอ
อะ
ก็กำลังหามีดอยู่นะสิ
อ๋อ
มีดเหรอ
นี่น่ะเหรอ
เอาฉันขอคืนด้วยค่ะ
แล้วแผลที่มือล่ะ
ไม่เจ็บแล้วล่ะค่ะหายแล้วนี่ไง
จับมือ
ฮ่าโอ้ย
ขี้ฮกเห็นเห็น
ไม่เจ็บสักนิดเดียว
ท่าทางจะเจ็บมากนะคะ
แปะมือหน่อย
เลี้ยงไปแล้วก็
เริ่มจากหน้าอีกแล้วเหรอ
ชุดเข้าไปแล้วค่ะเย้
เย้
โอ้ย
เจ็บอยู่เห็นเห็น
ไม่เจ็บเลยสักนิด
ท่าทางเจ็บจริงๆด้วยค่ะ
งั้นเล่นนักมวยกับเทรนเนอร์
ฮะ
ให้เธอเป็นเทรนเนอร์นะ ตั้งท่าประมาณนี้ จากนั้นฉันจะชกแบบนี้ไปที่ฝ่ามือเธอสุดแรงเลย
โอ้ คุณโอคาซากิ
เธอก็พูด one two one two ด้วยนะพร้อมนะ
ค่ะ
เอาละนะ ยับยับมาตรง
จะ one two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  one
จะนับไปถึงไหนเนี่ย
two
หมดพักแล้วไปกันเถอะ
ค่ะคือว่า
เหรอ
ไอเนี่ยฉันยกให้
อะไรล่ะเนี่ยอ้าวเฮ้ย ใช่ดาวหรือเปล่าเนี่ย ซุนฮาร่า ซุนฮาร่าตายหรือยังเนี่ยนี่เลิกเรียนแล้วนะ
ฮะ หมดคาบแล้วเหรอ
เออหมดมาตั้ง100 ปีแล้ว
100 ปีเหรอ <laughs> งั้นนายก็เป็นผีแล้วเด้
ใช่ฉันกลายเป็นภาพสามมิติ
จริงเหรอเนี่ย
ก็นายน่ะโดนโทโมโยะเตะซะน่วมก็เลยสลบไปถึง100 ปี ที่นี่คือโลกในอีก100 ปีให้หลังไงล่ะ
รอเดี๋ยวก่อนสิแล้วจากนั้นโลกเราเป็นยังไงฮะ
แตกดับไปแล้ว
จริงเหรอเนี่ย <laughs> พ่อจ๋าแม่จ๋าขอโทษที่ลูกมันงี่เง่าจนวันตายจากนี้ลูกจะสู้ทนมีชีวิตต่อไป
เลิกละเมอแล้วตื่นได้แล้ว
เออโดนภาพสามมิติเตะด้วยอ่ะ เฮ้ยตัวจริงนี่นา
จริงๆฉันเป็นไซบอร์ก
เอ๊ะงั้นที่นายบอกว่าโลกแตกดับไปแล้ว
เรื่องจริง
จริงเหรอเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าขอโทษที่ลูกมันงี่เง่าจากนี้ลูกจะรวมพลังกับไซบอร์กโอคาซากิแล้วอยู่ต่อไป
นายเนี่ยก็อินซะจริง
อะเมื่อกี้ตอแหลหรอกเหรอ
แล้วเองเชื่อจริงหรือไง
ก็คนมันเบลอๆก็ต้องเชื่อเด้
เออ
นี่ฟังอยู่หรือเปล่าโอคาซากิ หาอะไรของนายเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จะน่ารักไปแล้ว
เออ หมาหรือแมวยังไม่น่ารักเท่านี้เลย
เอ๊ะว่าแต่มันตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
ไอ้อะไรเล่าอย่าเพิ่งหนีสิ
เดี๋ยวเธอ
ยอ
นี่
โอ้โห หลายเด้ง
ซุนฮาร่าเทียบกับลูกเตะของโทโมโยะอันไหนเจ็บกว่า
ทำอย่างอื่นไม่ได้หรือยังไง เดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนจะเห็นอะไรสีฟ้าๆลอยมาพร้อมกับรองเท้าด้วยแฮะ
ลืมไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
<laughs>
เฮ้ย บ้าจริงเลยคิดจะทำอะไรกับลูกฉันเนี่ย
เจ้านี่เป็นสัตว์เลี้ยงเธอเหรอ
ใช่แล้วอูริงโกะไงเป็นลูกหมูป่าน่ะบางคนก็เรียกว่าอูริโบ
มันตามมารับเธองั้นเหรอ
คงงั้นมั้ง มันชื่อว่าโบตันชื่อน่ารักใช่ไหมล่ะ
เป็นชื่อที่น่ากินสุดๆเลย
ว่าไงนะ
ไม่ได้พูดอะไรครับ
เดี๋ยวสิโบตันรีบแนะนำตัวสิจ๊ะพูดว่ายินดีที่ได้รู้จักนะ
อุ้ยอุ้ย
<laughs>
ซ้อมกล่าวปฐมนิเทศ
อืมเพราะเธอคงไม่ใช่ประเภทชอบด้นสดหน้าเวทีใช่ไหมล่ะ เราน่าจะหาหนังสือเกี่ยวกับการพูดประเภทนี้มาศึกษานะ
แล้วที่นี่จะมีเหรอคะ
อ่ะยินดีต้อนรับค่ะ
หืม
วันนี้มีอะไรให้ช่วยไหมคะ จะรับเครื่องดื่มอะไรก่อนดีไหมคะ
งั้นกาแฟร้อนแล้วกัน
อ๋อคุณโอคาซากิ
กรุณารอสักครู่นะคะ เชิญนั่งลงก่อนค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อืมอร่อยแฮะ
ดีใจจังเลย
อืม
ฉันชื่อมิยาซาวะยูคิเนะค่ะ คุณโอคาซากิโทโมยะ กับคุณฟุรุคาวะนังกิสะเหรอคะ เพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ
ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
นี่เธอเป็นคนดูแลที่นี่เหรอ
ฉันก็ตั้งใจแบบนั้นแหละค่ะ เพราะฉันชอบที่นี่มากเลย
ห้องนี้เมื่อก่อนเคยเป็นห้องสมุดใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ค่ะ หนังสือที่ไม่ค่อยมีใครอ่านก็จะถูกรวบรวมมาไว้ที่นี่ ประมาณว่าเป็นห้องสมุดห้องที่สองละมั้งคะ เรามีวิดีโอเทปกับบันทึกเก่าๆด้วยนะคะ
ข้ายังชั่ว นึกว่าจะกลายเป็นร้านกาแฟไปแล้วซะอีกนะ
แต่ว่าบางทีก็มีลูกค้าแวะมาบ้างเหมือนกันค่ะ
อืม
มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อเปล่าก็แค่คิดว่าโรงเรียนเรามีคนที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นอยู่เยอะเหมือนกันนะ
เอ๊ะ
ไม่สิ ต้องบอกว่าเมืองนี้ต่างหาก เอาล่ะตอนนี้ให้พูดโดยคิดว่าฉันเป็นคนจะมาเข้าชมรม ใจเย็นไว้และพูดชัดถ้อยชัดคำ
ค่ะ คือฉันฟูรุคาวะนางิสะม.6 ห้องบีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาในวันนี้ แล้วก็
พยายามเข้าต่อไปพูดว่าไง
เกี่ยวกับเหตุผลที่ฉันอยากจะฟื้นฟูชมรมการละคร คือว่า
เอ้ย นี่เธอเป็นแบบนี้แล้วยังอยากจะเล่นละครอีกเหรอนี่ถามจริงเคยมีประสบการณ์มาบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ค่ะ มือใหม่ถอดด้ามเลยล่ะ เรื่องรายละเอียดฉันไม่รู้อะไรเลยสักอย่าง
ท่านประธานกดสวิตช์ระเบิดจนได้
เอ๊ะ
คำถามเราจะแสดงละครแบบไหนกันครับ
ละครแบบไหนงั้นเหรอคะ
มันก็มีตั้งเยอะไม่ใช่เหรออย่างละครเพลงหรือว่าละครสำหรับเด็กละครชีวิตจริงจังไม่ก็พวกแฟนตาซี
อย่างนั้นเหรอคะ
ฉันกลับละ
อ๋ออย่าเพิ่งไปสิคะ
ถ้าอย่างนั้นตอบคำถามฉันหน่อยนะ เธอบอกว่ามีละครที่อยากเล่นใช่ไหมมันเป็นเรื่องแบบไหน
แบบว่าเป็นละครที่สนุกมากๆเลยล่ะค่ะ
แบบนั้นมันคลุมเครือเกินไปนะ เป็นละครตลกหรือเปล่า
เปล่าค่ะไม่ได้มีแต่เรื่องตลกอย่างเดียว
งั้นแปลว่ามีฉากที่เศร้าด้วยสินะ
จะว่าเศร้าก็เศร้าจะว่าไม่เศร้าก็ไม่เศร้าค่ะ
ตกลงมันฮาแตกหรือน้ำตาท่วมกันแน่ละเนี่ย
มันกลางๆนะคะ
เฮ้ย พอแล้วล่ะอย่างน้อยเธอก็พยายามตอบเต็มที่นะ
ขอคำถามต่อไปด้วยค่ะ
ภาพบนใบประกาศนั่นตัวอะไรครับ
ครอบครัวใหญ่ดังโกะค่ะ
ทันควันเลย
คนญี่ปุ่นทุกคนต้องรู้จัก นับเป็นตัวละครที่โด่งดังระดับประเทศเลยนะคะ มีสมาชิกครอบครัวเป็นร้อย เห็นแล้วน่าอิจฉาจริงๆ ถ้าไปเที่ยวสวนสนุกพร้อมกันหมด จะต้องวุ่นวายแน่ๆเลยล่ะค่ะ แต่ว่าครอบครัวใหญ่ดัง
Stop อย่าเพิ่งเล่าเพลินจนออกทะเลสิจู่ๆคึกขึ้นมาแบบเนี้ยคนฟังเขาจะมึน
ขอโทษด้วยค่ะ
แต่ว่าที่คึกคักแบบนี้ก็ไม่ผิดหรอกเพียงแต่ไม่คิดว่าเธอจะจริงจังกับเรื่องครอบครัวใหญ่ดังโกะขนาดนั้นน่ะ
จะว่าไปก็จริงค่ะ แบบนี้มันจะกลายเป็นปฐมนิเทศเรื่องครอบครัวใหญ่ดังเกาะแทน
อุปสรรค108เลยฮะ
ฉันเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
แต่ก่อนอื่นเลยนะ ทำไมเธอถึงอยากเล่นละครล่ะ ไม่เคยเล่นเลยไม่ใช่เหรอ
เพราะว่าฉันชอบค่ะ
ชอบมันตรงไหนอะ
คิดว่าการได้แสดงกับคนอื่นมันต้องสนุกแน่ๆเลย ตั้งแต่เด็กฉันไม่เคยเล่นละครโรงเรียนเลยสักครั้ง เพราะอาการป่วยกำเริบ แถมฉันก็ขาดเรียนบ่อย จะซ้อมก็ซ้อมไม่ได้ เพราะฉะนั้นถึงรู้สึกอยากเล่นละครกับทุกคนมากเลยล่ะค่ะ เคยตั้งใจว่าพอขึ้นม.ปลาย จะเข้าชมรมการละคร ใช้เวลา3 ปีกับการแสดงให้เต็มที่ แต่ว่าพอขึ้นม.ปลายจริงๆ ก็ยังต้องหยุดเรียนบ่อยๆ พอขึ้นม.6 ฉันก็หยุดเรียนไปนานมากเลย ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังอยากแสดงค่ะ แต่ว่าฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย อาจจะไปปล่อยไก่หรือทำให้ทุกอย่างแย่ลงก็ได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็อยากจะทำจนถึงที่สุด อยากจะรวมพลัง พยายามทำสิ่งเดียวกับทุกคน ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องที่พิเศษ สรุปแล้วตัวฉันก็แค่ ชอบมันเท่านั้นเองค่ะ <laughs>
แค่นั้นก็พอแล้วล่ะ
ค่ะ
เอาเรื่องเมื่อกี้ไปพูดในวันประถมนิเทศเถอะ เพราะฉันคิดว่ามันจะสื่อสิ่งที่เธออยากพูดได้ทั้งหมดเลย
พูดจริงเหรอคะ
ฉันมันเป็นพวกปากตรงกับใจนะ
นั่นสินะคะ บางทีทำเอาเข่าอ่อนเลย
เพราะฉะนั้นต้องเชื่อมั่นในคำพูดของตัวเอง
ค่ะ
สู้เขานะฟุรุคาวะนางิสะ
ค่ะ จะมีคนมางานประถมนิเทศมั่งไหมนะ
เมื่อถึงวันนั้นก็ยังไม่รู้หรอก แต่ว่าเราติดประกาศไปตั้งเยอะ ถ้าว่าจะมีคนสนใจสักสองสามคนแล้วก็ เฮ้ย เราติดประกาศไว้ตรงนี้นี่นะ
ค่ะ ฉันจำได้
ถ้าเป็นใบประกาศที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ เมื่อกี้มีคนของสภานักเรียนมาดึงออกไปแล้วค่ะ
ดึงออกเหรอคะ ทำไมล่ะ
เพราะไม่ได้ขออนุญาตก่อนละมั้งคะ ผู้นั้นน่ะเป็นใบประกาศของคุณฟูรุคาวะเหรอคะ
ถ้าอย่างนั้นใบประกาศที่ไปติดที่อื่นก็คง
คุณฟุรุคาวะนางิสะม.6 ห้องบี กรุณามาที่ห้องสภานักเรียนด้วยค่ะ โปรดฟังอีกครั้ง คุณฟุรุคาวะนางิสะห้องบีกรุณามาที่ห้องสภานักเรียนด้วยค่ะ
ฟุรุคาวะ
団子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 大家族。やんちゃな焼き団子、優しいあん団子、みんなみんな合わせて100人家族。赤ちゃん団子はいつも幸せの中で、年寄り団子は目を細めてる。仲良し団子、手をつなぎ大きな丸い輪になるよ。街を作り団子星の上、みんなで笑い合うよ。うさぎも空で手を振って見てるでっかいお月様。嬉しいこと悲しいことも全部丸めて。
เอาจริงเหรอเนี่ย ฉันก็ร้องละนี่ฉันต้องทำยังไง ทำไมโยถึงจะมองฉันในด้านบวกบ้างอะ หืม ฮะโอเคเชื่อมือได้เลย ใส่ชุดนักเรียนแล้วขึ้นนะ หรือก็คือ คราวนี้ไม่เหมือนทุกทีแน่ เงื้อ ประการแรก
หา
ไม่เอาละ
โฮมรัน